สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในรายการ Avatar History นะครับกับผม KISS นะฮะหรือว่า Chris นั่นเอง และอวตารที่เราจะนำมาเสนอวันนี้นะครับ ที่เราพูดถึงกันเลยนะฮะวันนี้คือ Queen of Fools นะฮะหรือว่ามีชื่อเรียกเป็นไทยว่าราชินีแห่งตัวตลกครับ ที่มาของ Queen of Fools นะครับ วันที่ 1 เมษายนของทุกปีหลายประเทศในทวีปยุโรปนะครับ เช่นสหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย บราซิล แล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศนะฮะ ได้มีการเฉลิมฉลองโดยเชื่อกันว่าการพูดริเริ่มการโกหกนะครับ หรือว่าวัน April Fool Day มีมาตั้งแต่สมัยคริสตศตวรรษที่ 19 ครับ ในปกตินะครับในวัน April Fool Day ผู้คนจะแค่หยอกล้อกันขำๆแกล้งกันขำๆนะ แต่ในปัจจุบันนี่สิครับ ลองดูดิฮะใน YouTube มีคลิปเคิร์ฟในยูลงยูไลท์มีทุกอย่างเลยฮะไม่ว่าจะเป็นแกล้งกันแบบรุนแรง และยิ่งมีอินเทอร์เน็ตด้วยแล้วเนี่ย โลกการแห่งการแชร์ โลกแห่งการคอมเมนต์ โลกแห่งการไลค์เนี่ย มีเยอะเลย ซึ่งยอดไลค์หรือว่ายอดแชร์นะฮะทำให้วัน April Fool Day นั้นได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ และทาง Hero of Newerth หรือว่า Hon นะฮะ เห็นว่าการเฮ้ยวันโกหกแห่งโลกมันน่าจะมีอวตารตัวนึงที่เหมาะกับวันนี้นะครับ เลยสร้าง Queen of Fools ขึ้นมานะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องในโลก New Earth นะครับ Queen of Fools ฮะเป็นคนที่ชอบโกหกและสร้างเรื่องตลกขึ้นมาเพื่อหลอกคนในโลก New Earth นะฮะทำให้เธอได้รับฉายาว่าราชินีแห่งการโกหกนะครับผม และเธอนะฮะยังจะปรากฏตัวนานๆทีถึงจะปรากฏตัวนะทุกวันที่ 1 เมษายนนะในโลก New Earth นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นวันไหนแต่น่าจะตรงกับโลกของเราอะแหละ ซึ่งอวตารตัวนี้นะครับหรือว่า Queen of Fools นะจะเปิดขายในวันที่ 1 เมษายนของทุกปีนะครับ อันนี้คือแน่นอนเลยครับ ทุกวันที่ 1 เมษายนของทุกปี แต่เมื่อวันแม่ที่ผ่านมาเป็นการเปิดขายอวตารเกี่ยวกับผู้หญิงที่หายากก็เธอก็ได้ปรากฏตัวนะครับผม หรือว่าถ้ายังไม่เปิดขายนะทาง AirPay ก็จะมีโค้ดของ Monkey King ร่างนี้ หรือว่า Queen of Fools นะออกมาขายก็ลองติดตามดูครับว่าจะเป็นโค้ดแบบไหนหรือว่าราคาเท่าไหร่ก็ลองติดต่อได้ที่ AirPay Counter ทุกสาขานะครับผม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆที่ชมที่มาของ Avatar Queen of Fools นะฮะ น่าจะไม่ได้สาระอะไรเลย เพราะรายการนี้มันไร้สาระอยู่แล้วนะครับ ก็ยังไงก็วันนี้ฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะฮะ และชอบมากๆกด Subscribe ไปด้วยฮะเผื่อจะได้รู้ว่าเป็นอวตารตัวไหนนะฮะ ต่อไปอาจจะเป็นอะไรลองดูฮะ คอมเมนต์กันได้นะครับผมชอบอ่านคอมเมนต์มากเลย อยากได้แบบอวตารตัวไหนร่างไหนก็คอมเมนต์ไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาอ่านไว้ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย